คนบ้านเดียวกันขอเชิญทุกท่านไปเลือกคนนี้ ไปเถอะช่วยกันพี่น้องเลือกคนนี้กันท่านได้คนดี ฉันบอกกับท่านเลยว่าเลือกคนนี้มาพัฒนางานดี มาสิพี่ มาเลือกคนนี้นะพี่ โปรดช่วยกันทีไปเลือกคนดีพี่น้องแม่พ่อ ช่วยกันทีเถิดหนอจะเข้ามาขอเพื่อไปทำงาน เลือกคนจริงใจมาเรามาไปไปกันทุกท่าน
คนบ้านเดียวกันไปช่วยกันท่านน้องพี่โปรดช่วยกันทีไปเลือกคนนี้เถิดนา เลือกคนจริงใจขอมารับใช้ประชาตั้งใจอาสาพี่น้องเรามาช่วยกันขอแรงใจเข้ามารับใช้ทุกท่าน
คนนี้จำได้มาฝากเอาไว้ช่วยกัน ไปช่วยกันทันนะพี่น้องช่วยทีจำชื่อกันไว้นะจำกันให้ดี พวกพ้องน้องพี่บ้านเรานี้รวม